เอาละผมกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์นิคนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันกับเกม Avatar Star Global กันอีกแล้วนะครับซึ่งในวันนี้นะครับจารย์นิคก็จะมาทำการตีบวกปืนบอสสีฟ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากตีบวกศูนย์ไปสู่ตีบวกสิบเลยนะครับซึ่งงบและวัตถุดิบที่จารย์นิคคิดไว้ก็ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทนะครับโดยคร่าวๆวัตถุดิบที่จารย์นิคคิดไว้ก็จะมีปืน ยี่สิบ กระบอก Stabilizer สี่สิบ อัน Alloy Steel หกสิบ แท่ง Composite หกสิบ อันนะครับ แล้วก็ Transfuser หนึ่ง อันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นการเตรียมวัตถุดิบในการตีบวกนะครับ โดยวัตถุดิบ สาม อย่างแรกที่หาซื้อง่ายๆนะครับ ก็จะเป็น Stabilizer Alloy Steel แล้วก็ Composite นะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มซื้อ Stabilizer กันนะครับ การซื้อ Stabilizer นะครับ ให้เรามาซื้อในช่องอัปเกรดนะครับ แทนที่เราจะไปซื้อในร้านค้านะครับ ซึ่งจะทำให้เราได้ในราคาที่ถูกกว่านั่นเองนะครับผม โอเคครับ ก็ลากอาวุธเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการกดซื้ออย่างนี้นะครับ ก็ซื้อมา ยี่สิบ อ่า ซื้อมา สี่สิบ อันนั่นเองนะครับ โอเค ห้า สิบ นะครับ โอเคครับ ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ Alloy Steel แล้วก็ Composite นะครับ ถ้าเราหาไม่ได้จริงๆจากช่องประมูล หรือในช่องประมูลมันมีราคาแพงเกินไป วิธีหาอีกหนึ่งวิธีก็จะเป็นการเปิดกล่องทอง แต่วิธีนี้นะครับก็จะเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมไม่ได้รีบตีบวกหรือทำอะไรนะครับ จารย์นิคก็อยากจะแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมไปลงเล่นแรนดอมไปจบบอสเพื่อเปิดการ์ดอะไรทำนองนี้นะครับผม แต่ไม่เป็นไรนะครับ ในวันนี้ในตอนนี้เรายังมีกล่องวัตถุดิบขายในร้านค้าอยู่นะครับ ซึ่งก็จะมีราคาตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ซีซี สามพันเจ็ดร้อย ซีซี และก็ สี่ร้อย ซีซี ซึ่งราคาและของข้างในก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมโอเคครับ สำหรับในวันนี้นะครับ จารย์นิคก็จะซื้อเป็นทางด้านของราคา สามพันเจ็ดร้อย ซีซี นั่นเองนะครับ ก็ทำการซื้อเลยนะครับ ซึ่งในนี้ในกล่องนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย อ่า Alloy Steel สี่สิบ แท่งนะครับ แล้วก็ Composite สี่สิบ อันนะครับ อีก สามสิบ อันก็น่าจะเป็น อ่า น้ำยาสีฟ้านั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราทำการซื้อเลยนะครับ สามพันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งอันนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูรับของขวัญนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้เลยนะครับ ก็จะมี Alloy Steel สี่สิบ อันนะครับ Composite สี่สิบ อันนะครับ แล้วก็เป็น Stabilizer สามสิบ อันนั่นเองนะครับผมต่อไปก็จะเป็นวัตถุดิบที่หาซื้อได้ยากมากที่สุดนั่นเองนะครับ
Okay.
นั่นก็คือปืนนั่นเองนะครับผม ซึ่งสาเหตุที่จารย์นิคต้องบอกว่าหาซื้อได้ยากมากที่สุด เนื่องจากปืนวัตถุดิบจะต้องมีชื่อเหมือนกัน และเราจำเป็นที่จะต้องใช้ในจำนวนมากๆนั่นเองนะครับ ซึ่งสาเหตุที่จะต้องใช้ปืนวัตถุดิบที่มีชื่อเหมือนกัน เนื่องจากจะได้อัปเกรดประสบการณ์หรือค่าตีบวกที่มีมากกว่าปืนวัตถุดิบอื่นๆ ที่ชื่อไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมสังเกตได้จากตัวอย่างนะครับ อันนี้จานนี้ก็จะใช้ของนักรบเดินทาง Draw in Battle นะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวจานใส่เป็นสไนนะครับ ชื่อไม่เหมือนกันอยู่แล้ว และปืนก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ก็ให้สังเกตนะครับ อัปเกรดประสบการณ์ตรงนี้นะครับ ก็จะได้มาอยู่ที่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยที่เราไม่ใช้ Stabilizer นะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นจารย์นิคจะทำการเปลี่ยนมาใช้เป็นปืนที่มีชื่อที่เหมือนกันนะครับ เอาปืนที่มีชื่อของนักรบ Draw in Battle มานะครับ ปึ๊บนะครับ สังเกตไหมครับท่านผู้ชมว่าอัปเกรดประสบการณ์หรือค่าตีบวกเนี่ยขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ นี่แหละครับ ซึ่งเป็นสาเหตุที่เราจะต้องใช้ปืนวัตถุดิบที่มีชื่อเหมือนกันนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้จารย์นิคก็ทำการซื้อปืนวัตถุดิบครบทั้ง ยี่สิบ กระบอกเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปนะครับเรามาตีบวกปืนกันดีกว่านะครับ ดูสิครับว่าวันนี้เราจะตีบวกถึงตีบวกสิบได้ไหมครับ ถ้าไม่ได้ก็คงจะต้องซื้อวัตถุดิบเพิ่มเติมนะครับผมท่านผู้ชม โอเคครับมา สำหรับปืนที่เราจะตีบวกในวันนี้นะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับ ก็คือปืนบอสบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรานั่นเองนะครับ ไหนว่าหาก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมมา นี่ก็คือปืนที่เราจะตีบวกกันในวันนี้นั่นเองนะครับ หน้าไม้บอสบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำการนำปืนที่เราซื้อมาทั้ง ยี่สิบ กระบอกนะครับอ่าอันนี้ก็เรียกว่าปืนตั้งต้นเนาะ เพื่อที่เราจะตีบวกทั้ง ยี่สิบ กระบอกเนี่ย แล้วก็นำไปถ่ายโอนให้กับหน้าไม้บอสบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะสามารถถ่ายโอนได้ถึงตีบวกสิบไหมนะครับ ถ้าไม่ได้แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ เราก็คงจะต้องซื้อวัตถุดิบเพิ่มเติมนะครับ มาลากเข้ามาเลยนะครับ ก็ถ้าชื่อเหมือนกันก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม ไป แล้วก็ทำการใช้ stabilizer ได้เลยนะครับ ไปครั้งที่หนึ่งนะครับ ถูกไหมเนี่ย เช็คด้วยนะท่านผู้ชม ไปครั้งที่หนึ่งครับ เดี๋ยวลากมาผิดมันมันไม่ถูกต้องไง ไปครับ กระบอกที่สองครับ ใช้ stabilizer อีกเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ไป โอเคครับ เรื่องเงินเราไม่มีปัญหานะครับ เพราะเงินเรามีประมาณ แปดแสนถึงเก้าแสนท่านผู้ชม เราย่อยของไปเรื่อยๆ อะไรนี่ ประมูลสำเร็จ อ่ะ รับแวะนอกทาง แวะนอกทาง โอเคครับ มา ใช้ stabilizer อีกเช่นเคยนะครับ ไปครับ รอบที่สี่เนาะ รอบที่ห้า รอบที่หกครับ รอบที่แปด โอเคเดี๋ยวไม่นับไปนะครับไปเรื่อยๆครับ ไปครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองครับ อ่ากระบอกที่สิบละกระบอกที่สิบเอ็ดครับไปเริ่มที่หกที่แล้วจบนะ เริ่มที่หกที่แล้วเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆ ไป ครับ โอเคเมื่อไหร่ไป เจ็ด โอเคผมจำจำไป เรื่อยๆดูครับนี้เราจะตีบวกปืนอะไรอะไร ครับ บวกแปด เหลืออีกหนึ่งกระบอกสุดท้ายครับท่านผู้ชมไปครับกระบอกสุดท้ายครับท่านผู้ชมไป โอเคยี่สิบกระบอกทั้งหมดเราได้แค่ บวกแปดเองนะครับท่านผู้ชม โอเคไม่เป็นไรนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไป ถ่ายโอนนะครับหน้าไม้บอส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงเวลสิบได้ไหมนะครับไปครับเดี๋ยวเราทำการลากเข้ามาเลยนะครับแล้วก็การถ่ายโอนทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับกดใช้ stabilizer แล้วก็ transfuser ด้วยนะครับ ไปครับอันนี้ก็ บวกแปดใช่ไหมลบหนึ่งถ่ายโอนแล้วลบหนึ่งโอเค ซึ่ง เดี๋ยวเราลองดูนะครับถ่ายโอนแล้วลบหนึ่งไปครับถ่ายโอนไปเลย เราเอาเมาส์ชี้ก่อนถูกเปล่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอเค โอเคครับไปถ่ายโอนครับ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยครับถ่ายโอนมาเป็นบวกเจ็ดเนาะ เราก็นำ ปืนของเรา สีฟ้าใช่ไหม บวกหกมาถ่ายโอน ถ่ายโอนได้บวกแปดเองเหรอท่านผู้ชม อืมมันค่อนข้างที่จะ ไปสามสองหนึ่งครับ ปั๊บท่านผู้ชมวันนี้เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ได้ปืนหน้าไม้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกสิบเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ